หดผักพี่น้องแห้งบ่ละเนาะผักอันก็เกิดแล้วบ่
นี่เกิดแล้วนี่
ใช่มันเกิดบ่ได้ เออเกิดแล้วฮะเกิดไวเนาะ
โดยมันเกิดแล้วนี่
<laughs>
อยู่นี่แหละ
อืม อันนี้แม่นยังอะลูก
ฮะ
ถั่วบ่
ไม่ มักมากยัง
น้ำใสเนาะกำลังเติบโตขึ้นมาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โดย
อ่าเลี้ยงเพิ่นผู้มีพระคุณเลี้ยงเฮามา
โดย
เมื่อหน้าเมื่อในเฮาก็ อ่าใหญ่ขึ้นมาเฮารักษาเพิ่น เลี้ยงเพิ่นพวกเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นำเฮา
โดย
แล้วก็เจ้าก็สร้างความดีไว้พวกเฮามีชีวิตอยู่ทำความดีไว้บัด มื้อหน้ามื้อในมื้อในเฮาต้องจะสิบ่เสียใจภายหลังเด้อนางเด้อ
โดย
อ่าสมบัติ
ฮักแพงครอบครัว
โดย โดย
ดูแลพ่อแม่บ่ให้เถียงพ่อแม่ มีคุณสมบัติดี
เราเป็นมือกล้องเด้ ถือกล้องนะพอ
โดย
ถือกล้องนะพอบุญนี่แหละ ถ่ายในให้นี่นะ หากเจ้าคือว่าแล้วเจ้าบ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
เบิ่งบ่ได้เนาะ
โดย
อืมเพราะฉะนั้นเจ้าสิเห็นน้องนิวอยู่ในโทรศัพท์แต่พอบุญถ่าย
มาแล้วบ่บุญ
เอ
โอ้ยเพิ่นสบายน้ำเนาะบ่บุญเนาะ
อ แม่นแค่นี้เพิ่นมีน้ำ
ทางบ่พัดได้ยู่
โย่อันนี้สบายอยู่นี่ นั่นเลย ให้เด้เพิ่นบ่บ่จักบ่พัด
สบายดี
มาเลย หากายซุมื้ออยู่บ่พัดนี่พอสิเพิ่นสิมาอยู่นี่
โดย
เด้อ
สบายดีเด้อแม่ตู้
เลย มาพี่น้องเอ้ยต่อมา อ่า อี พี สองเนาะพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย อ่ามาบุญกะ เห็นน้องนบไซเพิ่นอยู่กับแม่เฒ่าแล้วก็พ่อเฒ่าเพิ่นไปเฮือนดีเอื้อยเพิ่นเสียเนาะ
สบายดี
สบายดีเด้อสิฮดพักบ่บัดนี่
เลย
อ่า
เลย
หดพักพี่น้องแห้งบ่ละเนาะพักอันก็เกิดแล้วบ่
นี่เกิดแล้วนี่
ใช่มันเกิดบ่ได้ เออเกิดแล้วฮะ เกิดไวเนาะ
โดยมันเกิดแล้วนี่
<laughs>
อยู่นี่แหละ
อืม อันนี้แม่นยังอะลูก
ฮะ
ถั่วบ่
ไม่ มักมากยัง มักบวบบ่มัก
เออ ได้หมักบวบ
โดย
อืม นี่พี่น้อง <laughs> คอยหดไปละเออ แต่ละมือก็หดซอย พอเฒ่าไม่เฒ่าแบบนี้ป่ะ
โดย
อืม นี่แล้วดีแล้ว อ่า
มันกำลังเกิด
กำลังเกิดออกไว้แล้วนางเนาะ
โดย นี่
อืม นั่นเด็กพี่น้องเลย
เริ่ม ลุกแล้ว
อ่า อยู่บ่โดนได้ในห้วยต้องเฝ้าเร่ง ต้องเฝ้าเฮ็ดเร่งหัวให้แล้วสนนางเนาะ
โดย
เกิดขึ้นมาเคี้ยวขึ้นมานี่งัวเข้ามาได้นี่ พี่น้องเลยนี่ นี่แต่เพิ่นยังบ่เห็นอ่า ผลพืชออกมา อ่าพี่ สี่กระโดดกระเดแหละเนาะนางเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเลย อ่า แม่นเบิดเท่านี้เนาะ
โดย
อืม <laughs> พอเฒ่ามันไปแต่เช้าผมบ่
โดย
เพิ่นมารับแต่เช้าพุ่นติ
โดย
อืม โน่โน่พี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดาเนาะเกิดแก่เจ็บตายเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ว่าไผก็หลีกเลี่ยงหลีกเว้นบ่ได้เนาะ เพียงแต่ว่าเราอยู่ปัจจุบันนี้ ความมีเหือมีแห้งเนาะสร้างความดีทำความดีไว้พี่น้องเอ้ยอ่าเมื่อหน้าเมื่อหน้าจะบ่เสียใจภายหลัง อ่าให้นางเด้อ อ่าจื่อคำบ่าวไว้เด้อบ่าวสิบอกเด้ออ่าคือ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
โดย
ไผก็ตายเบิดสุคน
โดย
เพียงแต่ว่า สิช้าหรือไว
โดย
แต่ในตอนนี้นะน้อง น้ำใสเนาะกำลัง เติบโตขึ้นมาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าเลี้ยงพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โดย
อ่าเลี้ยงเพิ่นผู้มีพระคุณเลี้ยงเฮามา
โดย
เมื่อหน้าเมื่อในเฮาก็ อ่าใหญ่ขึ้นมาเฮารักษาเพิ่น เลี้ยงเพิ่นพวกเพิ่นยังมีชีวิตอยู่นำเฮา
โดย
แล้วก็เจ้าก็สร้างความดีไว้พวกเฮามีชีวิตอยู่ ทำความดีไว้บัด มื้อหน้ามื้อในมื้อในเฮาต้องจะสิบ่เสียใจภายหลังเด้อนางเด้อ
โดย
อ่าฟังที่คำเอาไว้เอาไว้เด้อเอาไว้
โดย
อ่าสร้างความดีไว้เฮ็ดดีนำผู้มีพระคุณเนาะ ครูไปโรงเรียนสอนบอกอยู่บ่
โดย สอน
เพิ่นบอกอยู่เนาะ
โดย
อืมเพิ่นบอกว่าได้แน่ๆบอกแน่เนาะ
หลายอย่างอยู่
หลายอย่างอยู่เนาะ
โดย
อ่าที่จื้อได้นี่แม่นหยังแหน่บอกได้อยู่บ่ เพิ่นว่าแนวใดแน่
เรื่องคุณสมบัติบ่
โดยคุณสมบัติ
ฮักแพงครอบครัว
โดย โดย
ดูแลพ่อแม่บ่ให้เถียงพ่อแม่ มีคุณสมบัติดี จื่อได้เท่านี้แหละ
โดย อืมโดยโดยดีแล้วเนาะ บ่เถียงพ่อแม่พ่อแม่เว้าก็บ่บ่เถียงเพิ่นบอกเพิ่นสอนด้วยความหวังดีเด้อนางเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในเนาะถ้าว่าเจ้าทำตาม อ่าครูสอนครูบาอาจารย์สอนก็เจ้าสิได้เติบโตเป็นเด็กดี และความ ฝันเจ้าอยากเป็นหมอเป็นแพทย์ก็สิสมหวังเด้อนางเด้อ
โดย
<laughs> เอาสาวฮดพักต่อมาสาวประบุญสิฮดให้พอบุญสิฮดให้มาอ่าถือกล้องมาพ่อเนี่ย <laughs> เป็นมือกล้องเนาะจะเห็นบ่น้องนิว น้องนิวมาเมื่อไหร่เป็นลูกลูกพ่อบุญเห็นบ่
เคยเห็นเทื่อหนึ่ง
อ่าที่มานำเราเป็นมือกล้องเด้ ถือกล้องนะพ่อ
โดย
ถือกล้องนะพ่อบุญนี่แหละ ถ่ายในให้นี่นะ หากเจ้าคือว่าแล้วเจ้าบ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
เบิ่งบ่ได้เนาะ
โดย
อืมเพราะฉะนั้นเจ้าสิเห็นน้องนิวอยู่ในโทรศัพท์แต่พอบุญถ่าย ถ่ายคลิปอยู่เพิ่นอยู่หน้าซุมื้อ <laughs> เอาไปพักให้น้องน้ำใสก่อนพี่น้องเลยเนาะ เออ <laughs> สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนพี่น้องเลยระหว่างรอถ่าเบาเสียงเนาะ เพิ่นกำลัง เอาดินบล็อกลงเนาะ ก็เลยมาอยู่กับน้องน้ำใสมาโอ้ล้มเรื่องหัวเรื่องสวนนี่แหละ แต่พอดีพอเฒ่าเพิ่นบ่อยู่พอเฒ่า อ่าซีวิไลบ่
โดย
อ่าพอเฒ่าซีวิไล อ่าพอตู้ของน้องน้องน้ำใสเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็ไปเฮือนดีเนาะเอื้อยแท้ๆเอื้อยคิงๆเพิ่นน่ะเสียชีวิตเนาะ
โดย
แล้วก็ทั้งแม่เพิ่นก็ บอกว่า อ่าวุ้นสิเอาเว้าเรื่องรักหัวแหล้วเนาะเพิ่นก็ว่าให้โจะก่อน เพราะว่าคลำ ทางบ้านเพิ่นนี่ถือ อ่า บ่ให้เอา ไม้จากบ่อนอื่นเข้าเฮือนเข้าซ่าน หลังจาก อ่าไปส่งสการหรือว่าเอาผีเอาค้อนผีลงป่าก่อนเนาะจึงเอา
โดย
อ่าไม้หรือว่าลักขัวเข้ามาดำเนินการเฮ็ดหัวสวนเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย อ่าเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นอ่าความเชื่อถือของของบ้านเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าแต่ละบ้านก็บ่คือกันถือกับพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็ก็เลยมีประสบการณ์เรื่องหนึงเอาวนก็ได้สิได้เข้ามาบ้านโพนสิมนี่ก็จะได้ฮู้นำแน่เนาะ แล้วก็แจ้งพี่แจ้งน้องนำกันได้ฮู้นำกันพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นคล่ำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดยเพิ่งจะกดพักก่อน มันคือตันหมองนี่ขี้เงียเขาลาไปจากนาง โอ้บ่าวพัดเมื่อแหละ
นี่บ่
เมื่อแล้วบ่
ก็เลยมาหับเจ้า
ฮะ
หับ
เออเอาเที่ยงบ่
ไปเสียงออกมา
โอ้ดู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 จักหน่อยเด้อจักหน่อย จักหน่อยเด้อ <laughs> เออเป็นยังไงบ่าวพัดเนาะให้สงสัยมีเวียกบ่จักบ่เอาเที่ยงให้มาหับบ่
แม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสบายดีพี่น้องแน่
โดยสบายดี
กำลังหดพักให้น้องน้ำใสเพื่อนอ่าพ่อเพิ่นบ่อยู่
โดย เข้าทางได้บ่บุญ
นี่เขานี่ก็ได้นี่บูมาบูมา
นี่มางานก็ได้
โดย
สบเป็นโจรสบบ่บุญ
นี่แหละกำลังสิมาโอ้ล้มเรื่องหัวเพิ่นแหละพี่น้องเลย
โอ้
อ่าทางว่าพัดเพิ่น
โดย
เออ ก็เลยสิหดพักให้น้องน้ำใสเพิ่นก่อนนี่แหละ
เพิ่นปลูกหมักถั่วเนาะ
ปลูกมักทั่วมัก
โดย
แตงในเพิ่นว่าก็มักบวบ เนาะหลายอย่างอยู่
แม่น
เพิ่นก็ ประตูแค่เดียว นี่เพิ่นปลูกแค่เดียวได้เพิ่นขุดนี่
อืม
นี่นะ
ก็ถือว่าเพิ่นก็สู้แล้วก็ขยัน
ว้าขยันเด้พี่น้องเลย
บ่บุญเลย โดย
เนี่ยเห็นแต่น้องกับสายน้องน้องกับสายก็บ่สบายซัก ก็เลยจะมาฮดซอยเพิ่นแล้วจังสิไปพุ่น
อืม
หั่นนะ
โดย
อืม
ยังเบิดเลยบ่บ่บุญนี่
ยังบ่นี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 ่มาพอดีเลย <laughs> ฮดซอยกันพี่น้องเลยเออมามามาค่ะพอดีละแล้วนี่จะไปหาหมอเสียง ดินบล็อกคนมาแล้วบ่
อืม มาแล้วบ่บุญ
เอ
โอ้ยเพิ่นสบายน้ำเนาะบ่บุญเนาะ
อ แม่นแค่นี้เพิ่นมีน้ำ
ทางบ่พัดได้ยู่
โยอันนี้สบายอยู่นี่
แม่น
นั่นเลย เออ มันเกิดไว้นะน้องน้ำใสเนาะ
โดย
ออกมาแล้วสิ เราต้องมาพัดมาเสี่ยงให้มาน้ำพี่น้องเลยอาจจะมีเวียกอยู่จะมามาบุญไป เดี๋ยวต้นนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวว่าพักให้น้องคนก่อนน้องคนบ่สบาย ก็เลยอย่ามาฮดให้ตอนแน่พี่น้องเลย ตัวอีกหน่อยนึง มีตู้กับพิการเนาะ มีตู้กับพิการพี่น้องเอ้ย พัดมาพอดีเลยพอดีฮดคอยกันนะพี่น้องเลยเนาะ
นั่นอีกยังบ่บ่บุญ
โดยโดยยังอยู่แถวน่ะ อันนี้เป็นบัวใหม่มานะ ใช้ซื้อมาให้เนี่ย
โดย บ่ยาว
เบายาวเอ
โดย
อเบายาวก่อนเนาะ ตัดที่เบายาวก่อนเนาะ
อืม
อืม เบายาวสามารถทำมือใดนาง
มาแต่
<laughs> มากับเบาลีป่ะ
โดย
จากเบาลีป่ะ
โดย
ครบประบาทในประพัด
แม่นทั้งนั้น
พี่พี่บอพัดพี่ อันนี้ลงปลูกแล้วว่าน้องลำไส้
ปลูกแล้วเฮานี่แหละปลูก
ใส่อันนั้นไม่ได้แล้วเป็น ต้องรถแห่รถรถไส้พันมาครบแล้วเนาะบุกประพัดใจเงินพันแล้วป่ะ
ยัง
ยังอยู่เนาะ
แม่น
โอเคโอเคค่ะ ได้ในก้อนจ้ะ
ใช่นะเพิ่นน่าจะเป็นมื้ออื่นได้บ่บุญ
อันนั้นก็
ใช่นะเพิ่นอาจจะเป็นมื้ออื่น
โอ้ทรายมืออื่น มืออื่นจะจ้างไปยังจ้ะ หรือว่า
บ่เสียงบ่เสียงว่าจ่ายไปมื้อนี้เลย
เออก็ได้บ่ไปยังดอก
โดยแหละมื้ออื่นเพิ่นว่าสิมาส่งตอนเช้าแล้วมีแต่เฮาก็
อืม
ไปที่บอกเพิ่นลงหันลงนี่
อืม โอเคโอเคจ้ะเนาะ โอเคสาน้องน้ำใจเนาะ โคตรไทยเรียบร้อยหมดแล้วบาทเลยเด้อ
โดย
<laughs> อ่า เด้อเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะโคตรเรียบร้อยแล้ว
ขอบใจพ่อบุญกับพ่อผัดเด้อที่มาโฮสพักให้หลานน้อย
โดย
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำๆรวยๆเด้อ
โดย โดยสาธุเจ้ากาเขาไปพักผ่อนอยู่เพื่อนเด้อสนางเด้อ
โดย
บ่สบายปากแหบ
สบายสบายเนาะ
แม่นผมบ่สบาย
โดย
อ่าป้าชาวพัดไปทาคอยอยู่ภูก็ได้เดี๋ยวคอยสิอ่าย่างออกทางนี้เนาะ
โดยโดย
ไปบอกไม่ตู้เพิ่นก่อนพี่น้องเลย บ่าวบุญสิไปหาทางบ่าวพัดก่อนไป เบิ่งทางแห่ทางซ้ายเพิ่นก่อน อ่าว่ามาส่งทราย อ่าทางแห่แต่ว่ามาแต่แห่บัดนี้ทรายมื้ออื่นว่าซั่นพี่น้องเลยเดี๋ยวไปโอ้ลมเพิ่นตืมก่อนว่าแนวใดเนาะ อ่าเด้อแม่เด้อ อ่าทั้ง อ่าลูกจะไปเบิ่งทั้งเพิ่นแกแห่แกซ่ามาก่อนเนาะเรียกงานเพิ่นก่อน
โดยลูกขอบใจได้ลูกเด้อ
ครบพักให้เรียบร้อยแล้ว
โดย
อ่าไม่แต่อยู่ในไม่เฒ่าเด้อนางเด้อ
โดย
โดย
โดยโดยโดยจะได้ก็สู้ๆเด้อนางเด้ออยู่
โดย
โดย
ในไม่เฒ่าด้วยสองคนซ้ำอยู่
อันนี้เบาๆพัดนะ
นี่นะบ่พัดนี่นะ
เออ
ฮาเคยเห็นบ่
บ่
บ่เคยเห็นบ่
เจ้าว่าหัวแดงแม่ก็ชื่อหัวแดง
แม่นบ่
โดยแม่นะ
ให้เด้เพิ่นบ่บ่จักบ่พัด
สบายดีลูก
มาเลย หากายซุมื้ออยู่บ่พัดนี่พอเพิ่นสิมาอยู่นี่
โดย
อ๋อ
เด้อ
สบายดีเด้อแม่ตู้
โอ้ ยสบายดี
โดย
เด้
ลูกเอ้ย
อ เพิ่นก็
ไกลไปไกลมากอะแวะแม่เด้ลูก
โดยแม่
อ่
เด้อ
โดย
า
บ่ได้มีไผ่ดอก
ขอบใจเด้อล่ะ
<laughs> นี่ก็ทางเบาเชียงเพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อดินให้
โอ้
มันอยู่ดินจัดสรรนี่แหละ
เฮ็ดเฮือนให้เพิ่นบ่ลูก ตั้ง
เลย มาซื้อดินให้ <laughs>
แม่อย่าไปรีบนำอยู่หักแม่ไปเวลาโลมันพืชขี้พุ่นน่ะลูกมันพืชโลน่ะ
โดย แม่มันเป็นดินอันนั้นน่ะดินหินแล้วก็เป็นดิน
อืม เลย
ให้ให้แม่ได้รอไม้ก่อนแม่อยากขี้พยายามลูก
ทราย โอ้ยรถวิทย์อยู่บ่ วิทย์อยู่บ่บ่เชียง
เวทอยู่เวทอยู่
ลูกลูก
บ่บุญ
ลูกอยู่บ่ลูก
เวทอยู่เอาเพิ่นก็แก้กลับบัดนี้
เป็นเพิ่นสิไปโรงพยาบาลต่างหากเพิ่น
อ๋อคนรถปะ
แม่นคันนี้สิไปโรงพยาบาลสงฆ์
โอ้ โดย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  อ่าโอเคเมื่อหน้าจังไปเรียนน้ำกันบัตรเจ้าได้รถก่อน
โดย โดย
หาทางบัตรจันซื้อรถมาให้จังคอยไปให้น้องพาชายพาไปเล่นเด้อ
โดยสาธุเลย
โดยโดยโดย
ลูกก็ดีใจถ้าได้มาอยู่นี่ก็ฝากเนื้อฝากตัวนำแม่เด้อแม่
โดย
แม่สาธุ
เด้อก็ฮัก
โดย
เป็นหยังเป็นฮักเป็นพ่อเป็นแม่กันลูกเด้อเป็นลูกเป็นเต้า
แพง ฮัก แพงก็เป็นพ่อเป็นแม่คนหนึ่งเด้อแม่เด้อลูกก็
โดยลูกแม่ก็ยังบ่มีลูกลูกผู้ชายผู้เดียวเลย
โดย โดย
โดย <laughs> ไปซะเด้อไปฝ่าเวียกก่อนบัดนี้ไปไปวัดไป
โดย
โดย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 
คิดจั่งใดก็สู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
อืมเบิ่งเด้อล่ะโดยโดย
โดย <laughs> ไปซะบ๊ายบาย
ให้หลานไปเล่นน้ำเลยเด้
โดย
โดย
อโดย
โดยโดยไปวัดไป
นี่เด้อเด้อเด้อพ่อพักเด้อ
โดยพอพัดเพิ่นก้าวซุมื้อเพิ่นสิมาอยู่นี่แหละมื้อหน้ามาไหนน่ะ โดยโดยโดยไปใส่พอพัดไป ไปพี่น้องเอ้ยใช้พอพัด
โดย
ตามมาฮอดทั้งทีแล้วมีหยังบาดนี่
สบายดี
มีเหตุอันใดหรือ
ก็ อยากบ่เชียงให้ไปนำบ่บุญมาอั่นเรื่องทราย
อืม ใช้บ่ได้บ่
โดย แม่น
ห่วย
ก็อยากให้บ่บุญมา
บ่ได้ก็บ่ได้เงินซะแล้ว
โดยโอ้ลมกับเพิ่น
<laughs> โดยโดยโดยไปใส่ไปโอ้ลงเพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่า ใช้มื้อนี้ได้แต่แห่ติบ่ทั้งเอ
โดย เป็นมื้ออื่นตอนเช้านะ
อ มื้อตอนเช้าบ่
โดย
โดย
เออโดยโดยจ้ะเพิ่นก็ให้เก็บเงินเลยบ่หรือว่าแนวใด
แม่นในเก็บเงินเมื่อเลยเพราะว่า
อืมโดยโดยโดยมีแต่มื้ออื่นตอนเช้ามาส่งให้เนาะ
น้อยมันกระเทินนะมันเหลือแต่ทรายรถเดียว
โอ้โดยโดยโดยพี่ทางบล็อกลงเรียบร้อยเบิดแล้วบ่
นี่ก็
หก
โดย
แล้ว
มีแต่เอาแน่ๆว่าบุญคันว่าย้านเพิ่นมาตอนเช้าเนาะบ่าวพัดผัด
อืม โดย
คาหดหัวหดสวนมักแตงแล้วก็มีแต่
โดย
อยากให้ไปแนะนำหม้องเพิ่นสิลงทราย
โดยโดยโดย
โดย
ได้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 เนาะ อ่า อ่าเอารบอ่ารบกวนเจ้าไปไปมาส่งมื้ออื่นนะเจ้าบ่
บ่มีอีกผู้หนึ่ง
เออผู้หนึ่งผู้มาส่งแห่
นักคน
ส่งบ่อยู่
เนี่ยบ่จัก
โดยแม่นผู้นั้นแหละ
อืมมีแต่บอกเพิ่นว่ามาแล้วให้ลงข้างกับแห่น่ะเด้อ
ลงทางกับแห่
โอเคโอเค
โดย
อ่ามันจังบ่อันนี้พี่น้องครับ ลงผิดบอลนี่
ขอข้างกันแล้วเนาะ
แมน
อืมโอเค
เอาข้างกันเลย พี่น้องเลย อืม
มันเถื่อกันเป็นมือนี้ว่าบ่ได้เมื่อเพิ่นก็เล่นเลยฮะ
ทันได้คำเด้
แล้วแต่หัวหน้าเพิ่น
งานเจ้านาปฏิสร้าง
อืมเถื่อก็เพิ่นให้มาเลยฮะ
จะเลิกเวียกจากโมงจ้ะ อืมเฮ็ดโอเลยบ่
บ่แล้วแลกรถเดียวเพิ่นแล้วผู้เดียวดอกโอ้กะ
อืม
แล้วแต่หัวหน้าจ้างผู้ผู้นั่นแหละผู้มาส่งนั่นแหละ
โดย
เพิ่นให้ไปส่งมาแล้วเลยซะ
อ่า อืม โอเคครับพี่น้อง
ว่าบ่ได้นั้นบ่มื้อนี้มื้ออื่นอะ เพราะว่ามันแล้วไวเลย
โดยโดยโดย อ่าอ่าอ่าบ่เป็นหยังซะเนาะเพิ่นเพิ่นจากฟ้าเมื่อมีแต่ให้บ่พัดเนาะ เอาเงินอ่า
โดย
จ่ายไว้เพิ่นเลยเนาะอ่าที่ว่าบุญเอาไว้ให้หั่นแหละเนาะ อ่าจ่ายไปเลยก็ได้สารพัดให้เพิ่นนับเบิ่งเหลือเท่าไรเกาะยังเท่าไรเกาะ
สองล้านหนึ่งแสนห้าสิบ
สองล้านหนึ่งแสนห้าสิบเนาะนับเบิ่งเด้อ
โดย
หอดเงินหัวหน้าบ่ครบบ่ได้แล้วเนาะ <laughs> อืม บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เคยส่งอยู่ตลอดเนาะให้แม่บุญนำเนาะ
นี่
เจ้าเจ้าสบายดีเด้อแม่นแม่นบ่เลยนี่เฮือนหลังนี้
เพิ่นก็สั่งขาประจำ แม่นเฮือนหลังนี่แม่นเพิ่นหมดเลย
เลยแม่นเพิ่นบ่เลย
โดย
บ่ห่วง
<laughs> ต้องห่วง
หกเจ็ดแปดเก้าสิบครบ
โดยครบเนาะจำอื่นหรือว่ามื้อนี้ก็แล้วแต่เนาะถ้า
อืมว่าบ่ได้เดี๋ยวกับมื้อนี้
โดยโดย หามีแต่ลงบอลข้างๆก้อนแห่แหละติดกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อืมพอมันค่ำในตอนนี้ก็สี่โมงนะเพิ่นเลิกเวียกเลิกงานได้เนาะ
โดย
<laughs> โดยทั้งก็พักกันจนนั้นก็เมื่อฮดพักก็หญ้าได้นี่เนาะ
โดย
อ่าพอมาตั้งแต่เที่ยงผมพี่น้องเอ้ย
แม่น
พอมาลงทาบล็อกเอาบล็อกมาลงเอาแห่มาลง อืม ใช้ภาพเบิ่งย่างเบิ่งบล็อกเบิ่งแบ็คเบิ่งค่ะเดี๋ยวขอบใจหลายเด้อ
โดยโดยขอบใจคือกัน
โดยโดยโดยปาชาประพัดอ่าเพิ่นเมื่อส่งเงินคำทางหัวหน้าเพิ่น เอามาเบิ่งบอลบล็อกเจ้าก่อนพี่น้องเอ้ยป้าโธ่ กองโจรเทิดเลยบาทนี่เนาะ <laughs> อ่าคักแล้วคักแล้ว แท่นี้คือสิเพิ่นซื้อเบิดอะเนาะ
แม่นบ่าวบุญ
อ๋อเพิ่นเอาไม้เอาตอกมาเบิดเลย เพิ่นสิสร้างกระต๊อบจักนี่
แม่น
เออ เพิ่นมาเบิดแล้วเป็นกว้างเติบเนาะ อืม นี่เด้ โอ้หนึ่งพันก้อนเนาะ คือว่าแป๊บเดียวเนาะเขามากะ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เมื่อล่ะ สายจวดอะไรนี่เนาะ อืม
คักเนาะบ่าวบุญ
คักคักคัก
หนาเนาะแต่ก็ใหญ่
แม่น
โดย
ผู้ อ้าโธ่ มื้อนี้ฮับแต่ของหนักๆเนาะเจ้าเนาะ
โดย
<laughs> เอ่อบ่พูดว่า แห่กับทรายว่านักแล้ว เจอดินบล็อกเบาเชียงอีกอ้าโธ่จักเท่าไรตันเนาะ
แม่น
โดยเอาซะเพื่อบ่พัดเพิ่นจะพาเมื่อหดพักกดหญ้าหาลูกหาเต้าอ่าต้องน้องบอมน้องน้องบอมน้องบิมบ่
น้องบอมน้องบีม
น้องบอมน้องบีมเพิ่นเข้าโรงเรียนแล้วบ่เออเพิ่นเพิ่นเลิก
โดย เพิ่นเข้าแล้ว
เลิกโรงเรียนแล้วบ่
มื้อนี้นายครูบอกว่าพัก
พักเนาะ
แม่น
อื
เพิ่นพักเรียน
มพักเรียนเสียงแล้วได้เนาะเสียงพักเรียนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
โดยโดยเอาใจมีแต่ให้ทางประพัดเมื่อก่อนเด้อซะเด้อ
โดย
มาหดพักคนหญ้าก่อนมันค่ำนะโดยโดยโดย <laughs> อ่า
โดย แล้วก็ขอบบุญขอบคุณเด้อบ่าวบุญเด้อ
โดย
ขอบอกขอบใจหลายๆโดยที่เป็นสะพานบุญให้ทางบ่าวพัดครอบครัวบ่าวพัดและก็นางเมฆขอให้บ่าวบุญอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเด้อบ่าวบุญเด้อ
โดย โดย
แล้วก็ขอบมกขอบใจแม่ผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเฮา
โดย
และก็ทางด้านแห่ด้านซ้ายขอให้แม่อยู่ดีมีแรงมีแต่ความสุขความเจริญ ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่เด้อ
โดย โดย
ทำสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จดังสมความมุ่งมั่นปรารถนาสา
สาธุไปซะมาเฮือนมาซานมาหาลูกหาเต้าซะบาดนี้เนาะหาครอบหาครัวเออพักกดหญ้าพี่น้องเอ้ยทั้งมาพัดเพิ่นกะอ่าเพิ่นไปนำบาบุญอยู่เฮือนน้องน้ำใสเนาะมามาโลล้มว่าซ้ายมันบ่ได้เด้ยันว่าพอเพิ่นได้เว้ากันว่าสิแก่มาหลังเพิ่นว่าเนาะแต่ว่ามันบ่มีมันบ่ทันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบาบุญก็สิได้จ่ายเงินเพิ่นไปก่อนเนาะมาตกโอล้มกันเนาะโดยไปซะพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดสุขุสุคน
โดย โดย
เอฟ ซี อ่าที่ฮักแพง อ่าที่เคารพและนับถือ อ่าขอให้พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะโดยคลิปนี้ไปก่อนเด้อขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยอ่าที่เข้ามารับชมและติดตามเนาะที่คอมเมนต์เข้ามาที่สร้างสรรค์พี่น้องเอ้ยเนาะที่เตือนที่ส้มอ่าทั้งบาบุญและทีมงานเข้ามาได้เด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดเนาะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะเอาคลิปนี้ไปก่อนพอกันคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเบิดสุขุสุคนเด้อ